สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ สถานีต่อไปเป็นสถานีรัชโยธินนะครับ เมื่อกี้ก็ผ่าน กรมที่ดินนะฮะ แล้วก็โรงเรียนสตรีวรนาถบางเขนนะครับ
สถานีต่อไป รัชโยธิน Next station รัชโยธิน
นี่นะฮะตึกช้างนะครับ ตรงนี้เป็นสน.พหลโยธินนะฮะ ข้างล่างนี่ก็เป็นแยกรัชโยธินนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตลาดกรีนวินเทจนะครับ อันนี้เป็นซอยอลาดินนะฮะ
รัชโยธิน
หรือว่าซอยพหลโยธิน สามสิบ นะฮะ เมเจอร์รัชโยธินอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สถานีต่อไปเสนานิคมนะครับ
สถานีต่อไป เสนานิคม Next station เสนานิคม
ตรงนี้ก็มีคอนโดตึกสูงขึ้นเพียบเลยนะทุกคน ตึกสีเหลืองๆนู่นก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ อันนี้เป็นถนนเสนานิคมนะฮะ ก็จะไปทะลุกับถนนลาดพร้าววังหินแล้วก็ถนนลาดปลาเค้านะครับ ตรงนี้เป็นตลาดบางเขนนะฮะ ก็จะมีข้าวมันไก่เจ้าอร่อยก็คือร้าน เจ๊อ้วนข้าวมันไก่ แล้วก็มีร้านข้าวแกงแม่นิดตลาดบางเขนนะฮะ
เสนานิคม
เจ๊อ้วนข้าวมันไก่นี่ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะฮะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วก็ยังมี บะหมี่เป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงพยาบาลเปาโลเกษตรนะทุกคน